สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่าน กลับมาพบกับสาระดีๆ จากสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาเช่นเดิมนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็มีหนังสือดีๆ ที่จะมาแนะนำกันค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า คู่มือการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีไทย หน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไทยค่ะ ซึ่งจะน่าสนใจเพียงใดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกัน เพราะว่าเนื้อหาภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะประกอบด้วยวรรณคดีอยู่หลายเรื่องทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขุนช้างขุนแผน เงาะป่า ชัยเชษฐ์ พระอภัยมณี รามเกียรติ์ และสังทองค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ผู้เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ท่านอาจารย์ละเอียดสดคมขำนะคะ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญครูระดับเชี่ยวชาญ โรงเรียนสุพรรณภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ที่กรุณามาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ จริงๆแล้วต้องขอขอบพระคุณตั้งแต่อาจารย์นำหนังสือมาให้สถาบันภาษาไทยได้ดู แล้วก็นำมาเผยแพร่นะคะ ก่อนอื่นขอเรียนถามอาจารย์ถึงแรงบันดาลใจในการเรียบเรียงหนังสือชุดนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการมาตรฐานการศึกษานะคะ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ที่เห็นคุณค่าของการเรียบเรียงหนังสือหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไทยเล่มนี้ แล้วก็นำมาเผยแพร่ ก็ทำให้มีกำลังใจในการที่จะเรียบเรียงและทำงานชิ้นต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับแรงบันดาลใจในการที่เรียบเรียงหนังสือเรื่องหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไทยเรื่องนี้มันก็เกิดจากการสะสมความเป็นครูมา ครูที่สอนภาษาไทยต่อเนื่องมาเลยอ่ะสี่สิบสองปี โดยไม่ขาดตอนเลยสักปีเดียว สอนทั้งประถมต้นประถมปลาย สอนทั้งมัธยมนะคะ แล้วก็พวกเด็กที่ขยายโอกาสนะคะ ตรงนี้เมื่อสอนมาหลายๆหลายๆปี ลูกศิษย์ก็ออกไปจากครู แล้วก็ไปเติบโตมีหน้าที่การงาน เขาก็กลับมาหาครูอีก ก็จับได้ว่าเขายังฝังใจการสอนภาษาไทยของครูอยู่ แล้วก็มาคุยเฮฮากันที่บ้าน เยี่ยมไปมาหาสู่ครูอยู่ตลอดเวลา ครูก็เลยถามเขาว่า เออ นี่หนู สุดสาครน่ะ โตขึ้นน่ะ ไปเป็นอะไรหนูรู้บ้างไหม พลายงามน่ะ โตขึ้นไปเป็นอะไร หนูรู้บ้างไหม เด็กก็ส่ายหัวกันบอกไม่รู้เลย มีความรู้อยู่แค่ในหนังสือเรียนระดับประถมศึกษาเท่านั้นเอง ก็ฉุกใจคิดขึ้นมาว่า โอ้ เสียดาย เสียดายวรรณคดีไทย นี่เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองก็คือ มีลูกศิษย์ที่เขาไปมีครอบครัว แล้วก็มีหลานศิษย์มาให้ครูสอนอีก แปลว่าหลานศิษย์กับลูกศิษย์น่ะมีความรู้วรรณคดีไทยพอกันเท่านั้นเอง ไม่ได้มากมายไปกว่ากันเลย ก็สะท้อนใจขึ้นมาอีกว่า เสียดายวรรณคดีไทยของชาติ ซึ่งมันล้ำค่าเหลือเกิน แต่ทำไมมันจึงจำกัดการเผยแพร่อยู่เพียงแค่นี้เองนะคะ อีกแรงบันดาลใจอีกหนึ่งก็คือ เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ได้ ได้นำสื่อนามานุกรมนะคะ นามานุกรมวรรณคดีไทยของมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ท่านได้ ทางมูลนิธิเนี่ยได้ให้นำสื่อเล่มนี้เข้ามาในหนังสือสนุกกับวรรณคดีนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นามานุกรมเนี่ยจะรวมวรรณคดีไทยเยอะแยะมากเลย ทุกประเภทเลย ทุกเล่มเลยของประเทศไทยเอาไว้ แล้วก็มีชื่อผู้แต่งสถานที่ตัวละคร ก็เห็นทางว่าถ้าเราจะค้นคว้าเรามีแหล่งค้นคว้าใหญ่แล้วล่ะนะนี่ก็เป็นแหล่งเป็นเป็นแรงบันดาลใจด้านหนึ่ง แล้วก็ไป search หา ไม่ search หาค้นหาเลย ตามร้านสะดวกซื้อว่ามีหนังสือที่เกี่ยววรรณคดีไทยอะไรที่จะถึงกับเด็กๆของเราได้บ้างไหมเนี่ย ปรากฏไม่เจอ เจอแต่หนังสือเรื่องจริง หนังสือแปลก หนังสือโหราพยากรณ์ พระเครื่อง อะไรพวกเนี้ย เออ ถ้าเรามีลูกมีหลาน เราอยากจะซื้อการ์ตูนที่เกี่ยวกับวรรณคดีให้เด็กอ่าน เราจะไปหาที่ไหนอ่ะ มันไม่มีเลยเนี่ย มันอับ อับ อับจนปัญญาตรงนี้ที่ว่าจะส่งเสริมให้ลูกหลานเรา เอ่อ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นจากห้องเรียนได้อย่างไร จึงคิดทำ เอ่อ หนังสือเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ได้เรียบเรียงขึ้นมา โดยมีพื้นฐานมาจาก เอ่อ จากห้องเรียนนั่นแหละ ปสามก็ชัยเชษฐ์ ปสี่ก็สุดสาคร ปห้านี่พระสัง แล้วปหกก็พลายงาม ทีนี้ถ้าจะเรียบเรียงแล้วสี่ สี่คนน้อยไป ก็เลยเอาเป็นตระกูลดีกว่า ตระกูลของวรรณคดีเรื่องนั้นๆนั้นๆมาเงี้ย เออ แล้วมีเงาะป่าเข้ามาอีกเรื่องหนึ่ง ก็ยังน้อย ก็เลยมาค้นคว้าดูว่าตระกูลที่มาจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยมีอะไรบ้าง มีใครบ้างก็มีกุมารทอง ก็เป็นเด็กที่น่ารัก พลายงามนี่ตัวยืนอยู่แล้ว พลายชุมพลก็น่ารัก ก็เลยคิดว่าจะเอา ทั้งกุมารทองทั้งพลายชุมพลเนี่ยเสริมเข้ามากับพลายงามด้วยกันในเรื่องขุนช้างขุนแผน นะแล้วก็เช่นเดียวกันเรื่องเงาะป่าก็มีขนังหนึ่งเดียวนะคะเรื่องชัยเชษฐ์ก็มีพระนารายณ์ทิเบตหนึ่งเดียว นะคะแล้วก็พระอภัยมณีนี่ก็มีสินสมุทรสุสาครนะคะ สินสมุทรเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องราวสินสมุทรว่าเติบโตยังไงแต่การเติบโตของสินสมุทรน่ารักมาก น่ารักมาก เป็นเป็นเจ้าชายหนุ่มที่องอาจเลย นะสมกับเป็นพี่ชายของสุดสาครด้วยนะคะ แล้วก็จากเรื่องรามเกียรติ์ก็มีมัจฉานุ มัจฉานุเนี่ยก็เป็นบุตรของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา จะเป็นหนึ่งเดียวมันก็ ยังไม่ตรงกับรามเกียรติ์ซะจริงๆอ่ะ ถ้ารามเกียรติ์นี้ต้องจากพระรามกับนางสีดา ก็เลยนึกไปถึง หน่อเนื้อของพระรามกับนางสีดาก็คือพระมงกุฎ ทีนี้พระมงกุฎนั้นมีเงา ที่เป็นแฝดกันก็คือพระลบ ก็เลยเอาเข้ามาด้วยเป็นเพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสังทอง สังทองนี่เป็นพระสังก็มีหนึ่งเดียวนะคะนี่คือที่มาของการรวบรวมหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีเข้ามาจากจากตรงนี้นะคะเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยเราคิดเป็นตระกูลตระกูลของของวรรณคดีแต่ละเรื่องละเรื่องเราก็เลยจัดทำเป็นสแลกขึ้นมาด้วย นะเป็นสแลกที่ ใครเปิดดูแล้วเนี่ยก็จะต้องเข้าใจเลยว่าอ๋อมีเนื้อหาโยงใยไปถึงใครบ้างอะไรในตระกูลของวรรณคดีแต่ละตระกูลเนี่ยก็จะทำให้ มีความเข้าใจแล้วก็ไม่หลงผิดนะคะอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะทำเอาไว้ทั้งหมดเป็นสแลกออกมาทีนี้ในสแลกเนี่ย ก็จะแตกออกมาเป็นเนื้อหาสาระ เนื้อหาสาระนี่ก็ต้องเริ่มวรรณคดีแหละ แต่เราใช้ ฉบับย่อๆนะแล้วก็มีตัวละคร ที่ลงมาถึง หน่อเนื้อที่เราต้องการ แล้วก็ประวัติของหน่อเนื้อเลยหน่อเนื้อแต่ละคนนะคะ
อาจารย์คะครั้งแรกที่ได้ทราบว่าอาจารย์ได้เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วก็ได้ไปขอความกรุณาอาจารย์มาดูต้องบอกเลยว่า อ่านครั้งเดียวแล้วก็ยาวเลย เพราะว่าสนุกจนวางไม่ลง <laughs> นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของวรรณคดีไทยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งณขณะนั้นเองเนี่ยก็น่าจะเป็นประจวบเหมาะกับที่ได้ไปพูดคุยกับคุณครูที่เพิ่งได้บรรจุใหม่บ้างนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จบวิชาเอกภาษาไทย คุณครูเนี่ยก็อยากจะได้สาระดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้อาจารย์นะคะมาเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ให้นะคะค่ะอาจารย์คะในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของหน่อเนื้อเชื้อไข ต้องบอกว่าหน่อเนื้อเชื้อไขบุตรหลานนะคะของเอ่อตัวเอกต่างๆในวรรณคดีไทยนะคะค่ะแล้วคุณครูผู้สอนนะคะสามารถจะนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ ง่ายมาก ถ้าถ้าครูที่สอนภาษาไทย เอ่อเคยย่ำย่ำการสอนภาษาไทยมาหลายๆหลายๆปีพอเห็นเอ่อหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสามารถจัดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ได้เลยนะคะ เวลาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยคุณครูมักจะให้เด็กทำแฟ้มของตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกับทำแฟ้มให้สินสมุทรทำแฟ้มให้สุดสาครทำอะไรอ่ะเป็นเป็นโปรไฟล์นะคะ ก็เด็กก็จะสนุกกับการเรียนการสอน ทีนี้คุณครูจะไปจัดการเรียนการสอนยังไง ก็จัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการสองด้าน หนึ่งบูรณาการในกลุ่มสาระวิชาการเรียนรู้ภาษาไทย คือฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็หลักการใช้ภาษาเนี่ยให้บูรณาการไปด้วยกัน เช่นอ่านเมื่ออ่านแล้วเนี่ยก็จะต้องจับใจความ ก็จะต้องวิเคราะห์แล้วเขียน เขียนการจับใจความนะคะเรียนคำยากก็จะต้องเขียนตามคำบอก ก็จะต้องคู่กัน ไม่ใช่ว่าสอนแต่อ่านไปเรื่อย แล้วไม่เขียนเลย สอนอย่างนี้มันสอนด้านเดียว เดี๋ยวนี้แม้แต่เกษตรอินทรีย์ก็ยังให้ให้หลายๆอย่างเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยก็จะต้องให้บูรณาการทั้งฟังพูดอ่านเขียนเท่าที่ครูสามารถจะแตะลงไปได้ให้แตะทันทีเลย ที่ว่าแตะนั่นคือว่าให้เด็กเขียนได้เขียนหลักภาษาได้ให้หาเลย ให้ค้นคว้าตัวกำลังก็ค้นกันเลย แล้วก็เขียนเดี๋ยวนั้นเลย ตรงนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยรอบรู้ขึ้นเรื่อยๆ รอบรู้ขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ครูแตะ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 ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการสอนแบบบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อีกด้านหนึ่ง บูรณาการที่ไม่ควรจะลืมเลย เพราะตัวนี้จะทำให้เด็กเกิดความรอบรู้และรู้รอบในทักษะชีวิตจากหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไทยเนี่ย ก็คือว่าการบูรณาการต่างกลุ่มสาระ นะคะ ต่างกลุ่มสาระวิชาภาษาในอีกหลายๆวิชาเข้ามา อย่างเช่น ในนี้ เรื่องภาษา นะคะ ในภาษาเนี่ย การบูรณาการต่างกลุ่มสาระของภาษาเนี่ยภาษาเนี่ยไปหาเนื้อ หาปลา ถ้าเราสอนตามเนื้อหาเด็กก็จะทราบแต่ว่าภาษาไปหาเนื้อหาปลา แต่ถ้าเราเข้ามาบูรณาการต่างกลุ่มสาระภาษาไทย เนื้อสองร้อยเนื้อยี่สิบตัวเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ ปลาสองร้อยตัวเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ แล้วมีปลาอะไรบ้างที่ตัวใหญ่ๆจะหนักมีน้ำหนักมากขนาดนั้น เด็กก็สามารถที่จะไปหาชื่อปลา ซึ่งมันเป็นสาขาทางวิทยาศาสตร์ นี่ก็คือบูรณาการเข้าไปทางวิทยาศาสตร์ได้ ทางคณิตศาสตร์ก็ให้คิดราคาเนื้อเลย นะว่าเนื้อเนี่ยมันสอง สองร้อยกิโลต่อตัว ถ้าขายเนี่ยจะเป็นราคาเท่าไหร่ ปลากิโลเท่าไหร่ ถ้าขายจะเป็นราคาเท่าไหร่ แค่นี้ก็ เด็กก็แบ่งกลุ่มกันแล้วให้จัดกันหา เด็กก็จะเพลิดจะเพลิน นะคะ อีก อีก อีกด้านหนึ่งก็คือ อยู่ปลายนากระท่อมปลายนา ปลายนาคือด้านเกษตร ด้านเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ครูสามารถจะแทรกเข้าไปให้เด็กได้จัดการเรียนการสอนทำกิจกรรมได้เลย ทีนี้บางคนเนี่ย สอนบูรณาการจริง แต่เพลิน เพลินไปกับบูรณาการจนลืมไปว่าเป็นวิชาภาษาไทย อันนี้ครูครูต้องต้อง ต้องชั่งใจตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเราสอนภาษาไทยนะ ไม่ใช่สอนวิทยาศาสตร์ ไม่ได้สอนสังคม ไม่ได้สอนดนตรี หรือร้องเพลงเพลินไป จนกระทั่งหมดเวลาภาษาไทยไม่ใช่ เด็กสามารถที่จะไปเขียนเกษตรอินทรีย์เป็นยังไง ครูภาษาไทยทำไงอะเด็กเขียนเขียนไป เขียนวิทยาศาสตร์เขียนไป แต่การประเมินภาษาไทยเนี่ย ประเมินด้านการเขียน การเรียบเรียง เป็นภาษาไทยได้ นะคะ ภาษาไทยนี้สามารถแทรกอยู่ได้ในทุกๆสาระวิชาเลย นะคะ แม้กระทั่งร้องเพลง ร้องเพลงครูก็สามารถที่จะประเมินมาเป็นภาษาไทยได้ว่า ความกล้าแสดงออก ความเชื่อมั่นในตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การแกะสลักผลไม้ของนางจันเทวีอ่ะ อันนี้ก็เป็นวิชาการงาน ก็มาเล่นกันกับเด็กได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีชิ้นฟักที่มันเล็กบ้างใหญ่บ้างจากเด็กๆเนี่ยเอามาต้มแกงจืดกันเลย ในชั่วโมงนั้นก็ได้ เอามาแกงส้มก็ได้ นะคะ ก็จะทำให้การเรียนเนี่ยสนุกสนาน แล้วครูภาษาไทยประเมินอะไร ประเมินกลุ่มไง การทำงานกลุ่มไง การรู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบ อันนี้คุณธรรมที่แทรกมาจากการที่ให้เด็กทำงานต่างๆ ครูจะต้องฉลาดในการประเมินด้วย ไม่ใช่ว่าเด็กทำไปแล้วเสร็จไปแล้วโอ้สนุกสนานกับผลผลิตที่ออกมาจนลืมประเมินไป หรือไม่ก็จ้องแต่จะประเมินด้านการสอบอย่างเดียว มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ เพราะว่าเด็กเรียนรู้ทุกขณะเนี่ยสามารถประเมินได้ตั้งแต่เริ่มต้นขณะทำแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะ เท่าที่ฟังอาจารย์พูดมาเนี่ย หนูก็เห็นภาพบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นห้องเรียนแห่งความสุข คือใช้ตัววรรณคดีเป็นเส้นทางการเดินเรื่องนะคะ เด็กๆน่าจะมีความสุขและสนุกไปกับการเรียนวรรณคดีไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ สิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ในเรื่องของการวิธีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ อยากจะขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยทิ้งท้ายฝากไปถึงท่านผู้ชมและคุณครูผู้สอนภาษาไทย ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีไทยค่ะ
การการสอนเด็กเนี่ยไม่ไม่ให้ปิดประตูตาย ต้องให้เด็กได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา วิชาเขียนตามคำบอกขั้นตอนการฝึกเนี่ยไม่ยาก อย่างเช่นให้เด็กเรียนคำศัพท์ไปแป๊บเนี่ย หรือคำศัพท์ในในในหนังสือเนี่ย คุณครูก็ต้องให้เวลาเด็กว่าบอกกับเด็กเลย เดี๋ยวครูจะเขียนตามคำบอกจากหน้านี้นะ ครูให้เวลาหนูศึกษาห้านาที แล้วคนที่เขียนไม่ได้อนุญาต นี่คือการฝึกนะคะ อนุญาตให้เปิดดูได้ ครูก็ยืนบอกคำตามคำบอกไป บอกไปเรื่อยๆ เด็กที่เก่งเขาจะไม่เปิดดู เด็กที่เขาพอจะได้บ้าง เขาก็จะเปิดดู ซึ่งครูก็ไม่ได้ให้เขาผิดอะไร พอเขาเปิดดูแล้ว เขาก็จะเขียนมาได้ถูกขึ้น เข้าใจไหมคะว่าตรงนี้เด็กสามารถจะถูกขึ้น เขียนคำได้ถูกขึ้น ถูกขึ้น ถูกขึ้น จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย เอ่อ เขาจะภูมิใจว่าจากที่เขาต้องแก้แดงเต็มไปหมดเลยอ่ะ เขามีคำถูกขึ้นมาแล้ว นี่คือการพัฒนา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการฝึกการเขียนตามคำบอกที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ใช้ในห้องเรียนเนี่ย ทำให้เด็กมีความสุขในการเรียน แล้วคุณครูก็มีความสุขในการสอน เพราะว่าเด็กมีคะแนนขึ้นนะ ตรงนี้นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ อยากฝากถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องไหว้ครู ซึ่งก็เป็นกระแสอยู่บ้างนะ ทราบกัน สมัยที่เป็นครูอยู่ในโรงเรียนน่ะ ก็จะมีพานธูปเทียนพานหนึ่ง พานดอกไม้พานหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้พานธูปเทียนอาจจะยังคงอยู่ แต่ว่าพานดอกไม้อาจจะเปลี่ยนเป็นขนมเป็นผลไม้เป็นอะไรต่ออะไร ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันก็มองอยู่ดูอย่างน่ารักดี มีความคิดอ่านดี แต่คุณครูต้องตะล่อมเด็ก ให้เข้ามาสู่วัฒนธรรมการไหว้ครูให้ได้ ทำยังไง ก็พานธูปเทียนนั่นแหละ ก่อนที่พานของห้องเราเนี่ยจะไปสู่ห้องพิธีการ ให้คุณครูเนี่ยนำด้ายสายสีเนี่ยมาพาด มาพาดบนพานดอกไม้ธูปเทียนน่ะ เท่าจำนวนเด็กในชั้นที่เราเป็นครูประจำชั้นอยู่นะคะ พอเข้าพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาพานนั้นมารวมเด็กที่ห้อง เรียกเด็กเป็นรายบุคคลมาเลย ขวัญเอ้ยขวัญมามาครูขวัญ เอาด้ายขวัญเนี่ยผูกขวัญให้เขาทุกคนทุกคนทุกคน เพราะอะไรขวัญและกำลังใจของเด็กเนี่ยสำคัญที่สุดเลย แล้วเขาก็จะประทับใจกับครูนั้น เขาจะว่าง่าย ขณะที่ผูกไปก็เรียนเก่งนะลูกนะ ไม่ดื้อนะลูกนะ เป็นคนดีนะลูกนะ สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้แต่สิ่งอวยพรให้กับเด็กดีๆไปในวันไหว้ครู มันจะเป็นการไหว้ครูที่มีคุณค่ามาก ทั้งครูและศิษย์นะคะ อันนี้ที่ฝากเอาไว้ ที่พูดมาเนี่ยทำมาจากตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการที่อาจารย์ได้ทำมาแล้วก็เกิดผลจริงนะคะ วันนี้หนูก็ได้สาระดีๆมากมาย รวมทั้งเทคนิคในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่กรุณาสถาบันภาษาไทยนะคะ มาโดยตลอดค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วเอ๊ะจะหาอ่านจากไหน ขณะนี้สถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ได้จัดส่งไปยังเขตพื้นที่การศึกษา และขอความกรุณาเขตพื้นที่การศึกษา จัดส่งให้กับโรงเรียนในสังกัดของท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ และในวันนี้ท่านอาจารย์ละเอียดและดิฉันก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ